Going under. Oh.
สวัสดีครับผมมาพบกับผมมิสเตอร์พีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องสาระน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลก นั่นก็คือแม่น้ำอเมซอนนั่นเองครับ เรื่องราวของแม่น้ำอเมซอนจะเป็นมายังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปนี้เลยนะครับ เตรียมตัวรอฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับแม่น้ำนั้น เรียกว่าเป็นลักษณะภูมิประเทศทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่ โดยเกิดจากกระแสน้ำฝนที่ตกลงมายังพื้นดิน แล้วไหลไปยังแม่น้ำ จากนั้นจึงไหลออกสู่มหาสมุทรหรือทะเลต่อไป และแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลก นั่นก็คือแม่น้ำอเมซอนนั่นเอง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศเปรู แล้วไหลออกไปยังมหาสมุทรของประเทศบราซิล โดยมีความยาวถึงประมาณ 6,400 กิโลเมตรเลยทีเดียว และมีปากแม่น้ำกว้างมากถึง 272 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลกอย่างแม่น้ำอเมซอนนั้น ยังเป็นแม่น้ำที่มีปริมาณมากที่สุดอีกด้วย โดยมีปริมาณน้ำที่ไหลออกไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกนั้น มีมากถึงราว 45 ล้านแกลลอนต่อวินาทีเลยทีเดียว ในช่วงหน้าฝน และปริมาณน้ำฝนที่ตกในบริเวณนี้ ตกเฉลี่ยถึงปีละ 3 เมตร และแม่น้ำอเมซอนนี้ยังถือว่าเป็นแหล่งรวมของความผจญภัยที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น และน่ากลัวจนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความหฤโหดเลยทีเดียวเชียวละครับ รวมทั้งยังมีแม่สัตว์น้ำหลายพันหลายชนิด ที่มีความดุร้ายอย่างปลาปิรันย่า มดคันไฟ และจระเข้แคแมนเจ้ายักษ์นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำสาขาอีกมากกว่า 1,100 สาขาเลยทีเดียว ที่แยกออกจากแม่น้ำอเมซอน รวมทั้งยังเป็นแม่น้ำที่เรียกว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกอีกด้วย แถมยังมีจำนวนปลามากมายหลายพันหลายชนิด อาศัยอยู่อย่างมากมาย อีกถึงกว่า 3,000 ชนิดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปิลาลูคู ที่เป็นปลาน้ำจืดที่มีชื่อว่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หรือแทมบ้าคุย เป็นปลาที่มีฟันแข็งแรงมากๆ กินผลไม้ในตระกูลชาราคิน และสามารถกระเทาะเปลือกเมล็ดที่มีความแข็งมากๆได้เป็นต้น เป็นไงบ้างครับ ได้ฟังข้อมูลของ แม่น้ำอเมซอนแม่น้ำที่กว้างที่สุดในโลกกันแล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างล่ะครับ ถ้าคุณชอบผลงานของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้มิสเตอร์พีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Going under. Oh.